เธอใส่เสื้อตัวนั้น ฉันใส่เสื้อตัวนี้
มาเป็นแฟนกัน <laughs> เออเออ
เป็นแฟนกันนะได้ไหม ก็เธอเป็นคนที่ช่างพอดีกับฉัน
ก็ไปบ้านพิงกี้ <laughs> ไปบ้านพิงกี้ไปบ้านคนิ้งก็เจอกับพิงกี้กี้แบบ เป็นแมวที่แบบแปลกมากๆ คือปกติเท่าที่เคยเจอแมวมา ไม่เคยเจอแมวแบบพิงกี้ นิ่งมาก ใครจะอุ้ม ใครจะเคลื่อนย้ายนาง ใครจะจับอะไรเล่นนาง นางปล่อยให้เล่นแบบไม่สนใจเลยไม่แบบไม่งอแงไม่ เลยเลย พอๆกับไม่เคยเจอใครเหมือนคนิ้ง อะไร พูดถึงแมว
มีโมเมนต์คมิ้งไหมครับ นับไม่ถ้วนนะทุกคนแบบ เริ่มแบบโอ้ เริ่มแบบว่าโอเคโอเค รักกันไม่หยุดงง สิ่งนี้เหมือนสิ่งคู่รักกับแม่สื่อ หนูจะไม่เป็นแม่สื่อแล้ว ทำอะไรก็รักกันไปหมด งง ไม่ต้องมีหนูก็ได้จริงๆแล้วอะ
There is something going between me and me, me and me, it's you and me and me, me and me, it's you and me and me.
ทำอะไรก็รักกันไปหมด
It's you and me.
อยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ห้องซ้อมเต้นค่ะ
เม็กซิโก
อุ้ยมีคลิปหนึ่งเดี๋ยวลงเป็นรูปที่มามิงถืออะโวคาโด Avocado from Mexico.
Avocado from Mexico.
พอจูขอวิธีจีบมามิ้งหน่อย แค่ต้องเป็นคนิ้งค่ะ แค่นั้นเลยจริงๆเจ๋ง
กอดกันกอดกัน
ขอบคุณสวงสวรรค์ ให้เราได้เจอกัน ขอบคุณคนคนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวัน